สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าว
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับ
UP2GU พี่ช้าจังวะ
สวัสดีแหละครับ
พี่ทำอะไร
สวัสดีแล้ว
ทำอะไร
เอาละครับ
ทำอะไรเออก็สวัสดีแล้วก็เนี่ย
เอาสวัสดีกันแล้วเนี่ยนะเออเอาสวัสดีพร้อมใหม่กันดีสวัสดี
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Up to
up to กู
Go ก็ยังช้าเหมือนเดิม
นะฮะ รีบไง คือเราโลกอ่ะ คือเราต้องไม่รีบเลย
ไม่ไม่ไม่คือทุกคนแม่งพร้อมหมดแล้วอะ
เออ เออ
มีคุณคนเดียวอะ
เอ้ยผมหาข้อมูล
เอ้ย
คือ
อยู่ไง
ไม่ไม่คุณคุยกับหญิงหรือเปล่า
อืม
ผมกำลังหาอยู่ไงว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วทีมในไทยลีกเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เขามีการแบ่งโซนด้วยนะ ว่าเออทีมไหนอยู่ภาคไหน
อ่ะ
แล้วมันจะมีภาคละกี่ทีม
อ่า
ก็พยายามหาอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อ๋อ
นะครับ
มาพูดคุยกันในประเด็นคลิปบอลไทยในวันนี้
อ่ะ
ครับ
ก็มีหลายหลากหลายประเด็นให้มาพูดคุยกันเลย แต่ก่อนอื่นเลย
อ่า
ตอนนี้หายใจไม่ออก
เจอกันครึ่งหน้าไปก่อนนะ เพราะว่า
ก็เจอกันข้างหน้า
เป็นกฎใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะว่าการอยู่ร่วมกันแล้วก็โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร
ใช่
แล้วก็ปริมณฑลที่เขามีกฎแต่ละจังหวัดเนี่ย
เป็นมณฑล
ก็คือคุณต้องใส่แมสตลอดเวลานะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามยกเว้นอยู่คนเดียว
อืม
นะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เจอเรากันคนละครึ่งหน้านะครับ
อืม
ใช่
เจอต้องเจอม่อนเจอเติ้ลนะฮะ
ใช่ ก็ออกมานี่ ถ้าใครไม่ใส่นี่โดนปรับเงินแล้วนะตอนนี้
มึงไม่จ่ายนะกูไม่จ่ายนะเฮ้ย
น่าจะมา
เฮ้ยจ่ายก่อน บาง
เออ
อืม
บางคนเขาทำผิดเขาก็ยังจ่ายแล้วเลย
ใครอะใคร
ก็มีข่าวอยู่ก็เนี่ย
ใคร ใคร
คนขายกะทิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาเออจ่ายไปแล้วห้าร้อยหกร้อยอะไรเนี่ยตาม
อ้า
เออ
ข่าว
เอ้ยเขาบอกขั้นต่ำหกพันนะครั้งแรกนะ ครั้งที่สองหมื่นห้าครั้งที่สามสองหมื่นนะ
เกณฑ์เกณฑ์หกพันนี่ของใคร
โอ้โห
เกณฑ์หกพันนี่ของลุง
ลุงที่ขายหมึกย่างแถวนี้ใช่ไหม
เออ
เอาเถอะอย่าพูดถึงเลยนะฮะ เดี๋ยวรายการเราโดนแบนนะฮะ
ก็เรามาระวังกันนะครับ
เออ
ตอนนี้ก็
ครับ
ในยุคโควิดก็ระบาดหนักเลยตอนนี้
อืม
ก็อยู่บ้านพักผ่อน แล้วก็เนี่ยดูคลิปพวกเราเนี่ยสนุกสนุกอยู่ที่บ้าน
ครับ นะฮะ ตอนแรกอาจจะฝืดๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ต่อไปอาจจะดีขึ้น
ใช่
เอาเริ่มเลยนะประเด็นไทยบอลไทยวันนี้มี
อ่ะเอาประเด็นเอาเดี๋ยว
อ่าบอลไทยก็เราคุยกันนะฮะ
อะไรบ้าง
แน่นอนว่าแน่นอนตอนนี้เราได้นี้แล้วไง
ครับ
สรุปว่าหลังจากลุ้นกันมานาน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 เราก็ได้
นั่นเนอะ
อ่า
ทีมสุดท้ายแล้วที่เลื่อนชั้นมาเล่นในไทยลีกนะครับก็
ใช่
ครับ
ตอนแรกลุ้นอยู่นะฮะว่า
อืม
จะมาทางอีสาน หรือจะอยู่ทางภาคกลางกัน
อ่า
อ่า
ดี
อ่าได้
ไปไปมามาหวยไปออกทางอีสานนะครับ ก็เท่ากับว่าแหมทีมที่ขึ้นเลื่อนชั้นมาเนี่ยมีอีสานถึง
ใช่
2 ทีม
อืม
อ่า
ภาคเหนือหนึ่งทีม ซึ่งมีใครกันบ้างฮะคุณม่อนฮะ
ใช่ ก็สรุปเลยนะฮะไทยลีกตอนนี้ที่ขึ้นมาน้องใหม่
ครับ
ทีมแชมป์ก็คือ น้องบัวพิชยะนี่
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
ไม่น่าอวด เสื้อเสื้อคุณนี่แบบโอ้โห
เฮ้ยอ่ะจริงจริงจริงๆคือ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนไปซื้อเสื้อเนี่ย
ถามไซส์เลย
เสื้อมันเล็กไปไหม
ไม่ใช่เราคิดว่าเราจะผอมไง
โอ้โห
คิดมาคิด
พอเสร็จปุ๊บมันไม่ผอมไง
โอ้คิดคิดออก
คิดมากี่ปีแล้ว
ก็เป็นแชมป์ก็เป็นหนองบัวพิชยะนะครับแล้วก็รองแชมป์ก็เป็นนี่เลยที่พี่ต้องใส่ก็คือเชียงใหม่
ครับ ช้างช้างเผือก
ช้างเผือก
จริง ๆ อยากไปเชียงใหม่มากเลยนะฮะ
อืม
เชียงใหม่นี่คำผวนได้ไหม
โอ้มาแล้ว
ได้เลยนะฮะเอ้ยเอาทางนี้
โอ้โห
โอ้
ทางนี้ทางนี้
อย่างเชียงใหม่
เอ้ย
ชายเมียง
โอ้โหเชียงราย
เอ้ย
ชายเรียง
อย่างหนองบัว
เอ้ยอะ
หนัวบองเอ๊ะ
โอ้โห แน่นอน
เขาขึ้นมาถีกไร
ไทยลีก
เอ
โอ้เกือบเกือบ
เออ
อ
ถือว่ายัง
เกือบเกือบ
เชียร์ช็อต
ทันถือว่ายังทัน
ช็อตทีมที่สามนะครับเป็นทีมขอนแก่นยูไนเต็ดก็ล่าสุดเพิ่งชนะจุดโทษนครปฐมมาใน
อืม
อ่าฮะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองก็
ครับผม
อุ้ยเกือบตายเหมือนกันนะ เหลือสิบตัว
เอาหน่อย ไหนบอกคุณยึดคุณวิเคราะห์หน่อยดิทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าถิ่นที่เห็นบอกว่าได้เปรียบเหลือเกิน
อ่ะ ใช่ ก็ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยมีแต่คนมองว่ายังไงนครปฐมกลับมาเล่นในบ้านนะถึงแม้จะตามหนึ่งสองก็ตามนะครับ แต่ก็ได้เปรียบอยู่ดี
อ่าฮะ
เพราะได้เล่นในบ้านนัดสุดท้ายด้วยอะไร
เออ
ครับผม
ด้วยคุณภาพนักเตะหรืออะไรเงี้ยพอสภาพแวดล้อมมันได้เปรียบ
ครับ เออ
แต่พอถึงวันเกมแข่งจริงเนี่ย
อ่า
เป็นยังไง
เป็นยังไงวะพี่
ฝนตกหนักมากเลยวันนั้น
อ้าวมึงไม่ต่อ มึงไม่ต่อแล้วครับ
พอเปิดเกมจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาคาดเอาไว้ ก็คือขอนแก่นมามาในระบบที่ค่อนข้างรัดกุม
อ่า
แต่ก็เป็นนครปฐมเปิดเกมลุกเข้าใส่นั่นแหละแต่
อ่า
จังหวะแล้วอ่ะยังไงแบบจังหวะสุดท้ายอ่ะมันไม่มันไม่คมพอสำหรับนครปฐม
อ่าฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นขอนแก่นเนี่ยที่มาได้ได้ประตูนำไปก่อนหนึ่งศูนย์
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็คือทีมทีมเยือนเขามาชิงความได้เปรียบก่อนว่างั้น
อืม ใช่แล้วก็มาเป็นแบบขอนแก่นก็มาพลาดโดนสองเหลืองโดนใบแดงไล่ออกไป
อ่ะซึ่งมันควรจะต้องเปลี่ยนเกม
ใช่ มันก็ควรจะเป็นจุดที่นครปฐมที่จะแบบพลิกมาได้นะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็ก็เตะมาเรื่อยๆ จนเข้าสู่นาที 82 80 กว่าๆแล้ว แล้วก็มาได้นครปฐมก็คว้าโอกาสที่ตัวเองได้เปรียบอยู่ก็ยิงสองประตู
แล้วยังไง
อ่
พลิกขึ้นมา
อ่า
า
ชนะสองหนึ่ง
ทำไมไม่ยิงสามอ่ะ
ไม่พอเวลา
อ๋อไม่เป็นไรไม่พอ
อืม
แหมเราเองเราก็นึกว่าจะยิงสามไง
ไม่
เพราะวันนั้นเราก็
อืม
ไอเราคิดอย่างนั้นนะ
ลุ้นอยู่ไง
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอ
ผมก็ไม่พอวันนั้นอะ
อ๋อ ไม่พอประตู
น่าจะตังค์อะดูแล้วช่วงนี้ร้อนด้วยนะฮะ
ก็ต้องต่อเวลาจบ
อ้าว
120นาทีจริงๆต้องมาโดนจุดโทษ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นมันมันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วไงพี่
อืม
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ยิงกันไปยิงกันมา <coughs> จนมาคนที่ห้าคนสุดท้าย
อันนี้คือตัดสินเลย
ครับ
ลูกที่ห้าก็คือ นครปฐมยิงก่อน
ควรจะต้องเข้า
อ่า
โอ้โห
ถ้าเข้าคือได้เปรียบก่อน กดดันกดดัน
คน คนที่พี่บอกว่า ตอนนั้นนี่ของนครปฐมนี่น่าจับตามองเลยคือ
ครับ
ธีรยุทธ์อรไม้ใช่ไหม
ใช่
นึกว่าแฟนแฟน
แฟนใคร
นึกว่าแฟนนักบอลน่าจับตามองทุกคนเลย ผมไม่จับตามองทุกคนเลยนะแฟนนักบอล
ก็ผมเห็นคุณไปสนามบอลเนี่ยไม่เคยเห็นจะมองอ่ะสตุ้งสตาฟร่วมงาน
อืม เออ ทีนี้ขอนแก่นคนสุดท้ายก็เป็น
อืม ตัดสินตัวเอง
อุ๊ยไม่น่าเชื่อนะว่าขอนแก่นจะส่งส่งเด็กแล้วมายิงคนที่ห้าเป็นลูกตัดสินด้วย
อืม
อ่าฮะ
วรากรทองใบซัดคนที่ห้าแล้วก็แบบ
เออ อืม
ยิงเข้ากลางประตูเลยครับพาขอนแก่นอยู่ในเต็ดขวาตั๋วใบที่สามไทยลีกขึ้นชั้นมา
อืม ได้ซะอย่างนั้น
อืม
เรียบร้อย
ก็
ก็เป็นยังไง
ผมก็ว่ามันมันก็ใครก็ได้อะทั้งคู่อะคู่เนี้ย
แต่แต่จริงๆ ถ้าพูดถึงนี้นะคุณผู้ชมนะ
อืม
พอผมนึกปุ๊บเนี่ยไปนึกถึงทีมอีสานนะไปประมาณทีมอีสานเยอะนะ
ครับ เยอะมาก
ใช่ใช่
บุรีรัมย์ขอนแก่นหนองบัวพิชยะ นครราชสีมาใช่ไหมนี่
ถูกต้อง
อ่าใช่
นี่สี่ทีมนะ มีอีกไหม
ใช่ หมดแล้วตอนนี้หมดแล้วที่ที่ที่ขึ้นมาสูงแต่เยอะอยู่แต่เยอะ
อุ้ยแต่เยอะนะเยอะนะพูดถึงอาจ
เยอะเยอะ
เยอะ
จะมันจะ
เยอะ
อ่ะอย่างนั้นขอมาสรุปทีมที่ขึ้นไทยลีกหนึ่งแล้วก็ขึ้นไทยลีกสอง
ชัดชัด
ชัดๆอีกรอบหนึ่ง
แล้วตกชั้นได้ไหม
อ่ะ
และตกชั้นด้วย
ต้องนัดก่อนใครจะสรุป
เอาเป็นน้องม่อนดีกว่าไม่น้องออก
อ่ะ
อืม
น้องม่อนมา
ก็กูอีกอะครับ
อืม
ก็สรุปอีกครั้งคือขึ้นชั้นไทยลีกก็จะมีหนองบัวพิชยะ
อืม
เชียงใหม่ยูไนเต็ด
ครับ
แล้วก็เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
อ่า
ส่วนที่ตกชั้นไทยลีกก็จะมีทางด้านสุโขทัย
อ่า
อ่า
ตราด
อ่า
FC แล้วก็ระยอง FC
โอเค
ครับผม
นะครับ ส่วนที่ขึ้นชั้นจากทีสามขึ้นมาทีสอง
ครับ
อ่า
ก็จะมีลำพูน
อาจารย์เย็นนะอาจารย์เย็น
อ่า
เมืองกาญ
ลัมเพอร์วอลเลอูนนะฮะ
ลำลำพูนวอริเออร์
อ๋อครับ
อ่า
โอเคพามพามอ่ามีลำพูนมีเมืองกาญ
เอาเมืองการเมืองการ
แล้วก็ทีมสุดท้ายเป็นราชประชา
ราชประชานี่
อ่า
ใช่
เรียกว่าช่วงแรกนี่คั่วแชมป์นะ
ครับ
แต่ตอนหลังหลุดไปนิดนึงแต่ว่า
อ่า ใช่ ส่วนที่ตกชั้นทีสองก็จะเป็นเอ่อมีทางด้านศรีเกษ
อุทัยอุทัย
ศรีสะเกษ
อุทัย
ใช่
อืม
แล้วก็สมุทรสาคร
อ่า
สมุทรสาครนี่ตอนหลังนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ไปโควิดนะ
ที่ร่วงลงไป อืม
ไม่เอาเลยเหมือนกันนะโอ้
ไม่เอาเลยปล่อย
เอาโอเค
อ่ะเดี๋ยวครับแล้วก็ไป นี่ผมมีคำถามอยากถามพวกพี่เหมือนกันเลย
อ่าอ่าอ่ามา
ในในส่งท้าย
ถ้าเอาให้มันได้เรื่องเนี่ยถามเนี่ย
เออส่งท้ายบอลไทยคลิปบอลไทยนี่หน่อย
เออ
พี่มองเรื่องไทยลีกดีกว่า
อ่า
พี่ว่าทีมไหนผลงานดีที่สุดในไทยลีก
ดีที่สุดในไทยลีกอะ
เออเอาพี่ต้องก่อนพี่ต้องก่อนพี่ต้อง
ผมผมก็เอาจริงๆก็ถ้านับเรื่องแชมป์อะต้องให้ BG
อ่า
นะถ้านับทีมแชมป์แต่ถ้าเกิดผมว่าฟอร์มฮอตจริง ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
ผมให้บุรีรัมย์นะ คือบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่ครึ่งครึ่งแรกเลกแรกเนี่ยมัน
อ่า
อืม
มันค่อนข้างจะแบบไม่ดีแต่เลกสองเห็นชัดว่ามันดีจริง
อืม
ๆ นะครับจริง
อ่า
ๆ ถ้าไปวัดกันถ้าเกิดเอากามามาคุมในช่วงเลกแรกแล้วเจอกับบีจี
อ่า
อ่า
ผมว่ามันอาจจะสูสีวันนี้
อืม
อืม
อ่าผมให้บุรีรัมย์
ให้บุรีรัมย์
อ่ะ
อืม
ผมถาม
อ๋อ
ทีมที่ดีที่สุดของในความคิดพี่ต้องมาแล้วพี่เติ้ลเนี่ยผมมีคำถามว่าพี่เติ้ลคิดว่าไทยลีกฤดูกาลนี้
อืม
ทีมไหนฟอร์มแรงที่สุด
เจ็ดโคกแล้วครับผม
เอ
โอ้
อ
ยว่าทีมไหนจะ
อ่าเนี่ยไม่คิดมาก่อนอีกแล้ว
ฟอร์มแรงที่สุด
ไม่คิด
ถ้า
อืมไม่
มาก่อนอีก
ถามว่า
คิดอีกแล้วไม่คิดอีกแล้ว
ถ้าถามว่าถ้าถ้ายังมองก็ยังยังมองเป็น
โยนโยน
BG เหมือนเดิม
อ่า
ยังมองเป็น BG เหมือนเดิม
อ่าอ่า
แต่ทีมเอ่อที่จะร้อนแรงและสอดแทรกขึ้นมานะ
อืม
อืม
ผมมองว่ามีอยู่น่าจะสองทีม
อ่า
เนี่ยต้องมีเมืองทองแน่เลย
ผม ผมมองว่าเมืองทองกับบุรีรัมย์
อ่า ครับ
ที่
สมุทรปราการอ่ะ
สมุทรปราการยังไม่พอ เพราะว่าการเสริมตัวยังน้อยอยู่
อ่า
อืม
อ่า
วิจารณ์แล้ว วิจารณ์แล้ว เออ
ไม่หรอกผมว่าจริงๆมันมันด้วยความที่ตัวเขาน้อยไปปีที่
ผม
เออ
แล้วอ่ะ
ครับ
พอเราเห็นเห็นกันอยู่ว่าพอจังหวะจังหวะที่ควรจะต้องเน้น
อ่า
อ่า
มันไม่มีใครเปลี่ยนเกมมาช่วยตัวจริงได้ ซึ่งมันอยู่ในช่วงแบบนาทีเจ็ดสิบแปดสิบเงี้ยสมมติในแต่ละ
อืม อ่า
ใช่
เกมอะนะมันก็
อ่า
ยืนระยะไม่ไหว เพราะว่าเรื่องความฟิตของแต่ละคนเนี่ยและเกมมันถี่ไง
ใช่ใช่
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นมันก็ทำให้ทีมมันค่อนข้างไม่มีเสถียรภาพในเรื่องนี้แหละ
อืม
ถูกต้องอ่ะผมถามน้องใหม่ดีกว่า คุณสองคน
ครับ
น้องใหม่ไทยลีกหนึ่งและน้องใหม่ไทยลีกสอง
อืม
อืม
ครับ
ทีมที่ขึ้นมาใหม่ ใครจะอยู่รอดบ้าง
โอ้โหได้เอาเอาไทยลีกหนึ่งกันเลย
เอาไทยลีกก่อนเลยอะเอาไทยลีกเอาไปต้อง
ไทยลีกเลยเหรอผมมองศักยภาพนะผม
สามทีมนี้รอดไหม
ผมดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นหนองบัวพิชยะนะ
อืม
ทีมหนึ่งที่น่าจะอยู่ เพราะว่าผมเชื่อเกมเกมในบ้านเขาดีนะครับ
อ่ะ
เกมในบ้านเขาดี แล้วก็อีกหนึ่งทีมเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นของทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ด
อ่ะ
คืออย่างแรกมันมีการ support ทีมทีมจากจากแฟนบอล
ครับ
อ่ะ
มีอ่ะเงินมีแน่นอนแล้วเรา
อืม
อ่ะ
รู้อยู่แล้วว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ถือว่ามีฐานะดี
อืม
อ่ะ
ทีมหนึ่งรวมถึงหนองบัวด้วย ขอนแก่นเนี่ยถ้าจะดีผมว่าต้องใช้โค้ชที่ยกระดับมากกว่านี้นิดนึง ถามว่าโค้ชบอล
ครับ
อืม
ดีไหมดีแล้ว เพียงแต่ว่าผมมองว่าการยืนระยะเนี่ยมันต้องดีกว่านี้
อืม
อ่ะส่วนอ่าไทยลีกสองนะครับ ก็อาจจะต้องถามน้องม่อน
อืม
อ้าว
ไทยลีกสองทีมสามสามทีมนี้ที่ขึ้นมาใหม่นะคิดว่าจะอยู่รอดไหมอ่า
ผมว่ามีลำพูนแล้วก็เมืองกาญนะที่ที่จะรอ
อ่ะคุณไม่มองราชา
ราชนาวีอ่ะผม
ราชประชาราชประชา
ราชประชา คุณเหรอ
ราชประชา ราชประชา
ราชประชาราชประชาผมว่า
เพราะว่าเป็นยังไง
ผมว่ายังไม่พออะแล้วก็ล่าสุดเนี้ยตัวตัวเก่าๆอย่างพวกรณชัยไรซิโยอะไรเงี้ยเขาก็แบบไปหมดแล้วอ่ะใช่ผมแล้วก็ทีมผมว่าทีมที่มีสายพานดีก็มีแค่สองทีมแล้วลำพูน
ไปหมดแล้วนะ ยกเลิกสัญญา มันไม่ใช่สายป่านเหรอวะ สายพานมัน
สายพานด้วยก็นั่นแหละผมมองแค่มีทางด้านลำพูนและเมืองกาญนั่นแหละที่มีสิทธิ์อยู่รอดต่อไปนะครับก็นี่แหละก็
อืม
คุณเนี่ยนะ
เนื้อหาบอลไทยในสัปดาห์นี้
ครับ
อ่าก็
มีอะไรอีกไหมพี่เริ่มต้นไหม
ก็มีมีปิดท้ายนิดนึงนะฮะ ก็หลายคนสงสัยเกี่ยวกับการท่าเรือ
อืม ครับ
นะครับว่าเออแล้วตกลงเห็นบอกข่าวล่ำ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 ว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่าอ่าล่าสุดก็มีมาก่อนในรายการหนึ่งนะ
อ๋อ
ตกตก
ที่ผมมาเพิ่งออกมาช่วง
เออ
ไม่กี่วันนี้เองนั่นก็คือการที่เขาเปลี่ยนนะครับ
อ่า
มาใช้เสื้อของผลิตภัณฑ์อย่างอาริ
เปลี่ยนประธานสโมสร
ไอ้
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ คุณไม่
เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่า
คุณไม่พูดอ่ะผมก็ต้องถามว่าเปลี่ยนอะไรกัน
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณต้องเชื่อ้แป้ง
โอ
หลายคนสงสัย
เออ
ก็เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วยว่า
อ่า
อาลีก็ออกแบบเบื้องต้นเป็นยังไง
อ่า
อืม
นะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยใน AFC Champions League ก่อนนะ
อืม
จะเป็นชุดนี้
อืม
ซึ่งผมบอกผมชอบสีมากนะคือคือส้มน้ำเงินน่ะมันสวยอยู่แล้วแ
อ๋อ
อืม
ต่อันนี้เขาออกแบบมาใหม่เนี่ยคุณผู้ชมดูนะเห็นไหมมันจะมีลายแบบคล้ายๆลายหมากรุกนะ
ใช่ใช่ใช่
ตาราง
ฮะออก
ใช่ใช่
หมากรุกตารางหมากฮอต
มา นะฮะ
โกเอเชียชัดๆอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ใคร
เขามองอ่ะ
เอ้า
ใครจับจองได้ก่อนอย่าลืมส่งมาให้บ้างนะฮะอยาก
ครับ
อ่า
ได้ฮะแต่ไม่มีปัญญาไปซื้อ
คือไม่ซื้อ
สวยสวยสวยจริง
เออ
อันนี้ก็เป็นแบบประชาสัมพันธ์ปิดท้ายหน่อยก็คือเห็นเขาออกมาพอดี
สวยจริง
แล้วผมก็จริงๆ
อ่า
พวกเราก็ตามทีมการท่าเรือแล้ว
โอ้ ใช่
การท่าเรือเสื้อในทุกๆปีเนี่ยมันก็มีความสวย ปีนี้พอมันเป็นออกมาเป็นเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็น่าซื้อเก็บนะ เพราะว่าเป็น AFC Champions League ครั้งแรกของพวกเขา
ใช่ใช่ ใช่
อืม
นะครับ ดังนั้นก็ควรจะไปหาซื้อกันนิดนึง
อ่า
นะฮะ
เอาไปแล้วสัมพันธ์หน่อย เราสปอนเซอร์สปอนเซอร์อยากจะคุยมีอะไรบ้าง
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม
@cr 24 h นะ อันนี้เป็นเป็นที่ที่แบบเราไปเล่นเล่นกงเล่นเกม มีแจกของแจกของนะเห็นบอกว่า
อืม
อ๋อ
เล่นไปเล่นมาอาจจะได้ตังค์ด้วยนะ
เออผมผมไปลองเล่นมาแล้วได้จริง
อ๋อ เออ
เออแล้วทำไมไม่แบ่งพี่อ่ะ
เออ
ๆแล้วก็ก็ของใครก็ของมันดิเออ
อ๋อ มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ขอขอขอบคุณนะครับอ่าเอวาเกาะเต่านะครับอ่ารีสอร์ทที่เกาะเต่านะครับก็
อืม
นะฮะ
ฝากฝากไว้ด้วยก็เอวาเกาะเต่าแล้วก็แม่หาด
ครับ อืม
รีสอร์ทเกาะเต่านะครับผู้สนับสนุนเราครับ
อันนี้ผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับวันนี้หมดเวลาไปแล้วสำหรับคลิปเอ่อ up to you บอลไทยนะวันนี้ผมทั้งสามคนทั้งพี่ต้องทั้งผมม่อนแล้วก็ทั้ง
ครับผม เอ้ยมึงผิดรายการมาอัพถูกู
up to กูไง
เออ
เออ
ก็ผิดอะไรวะ
เออ
ก็เออเดี๋ยวแล้วก็พี่เติ้ลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอกล่าวคำว่า
ครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เออเมื่อกี้ที่ผมพูดเอ่อเรื่องมาดามแป้งไปนะครับ
บ
ผมขอโทษนะครับ
ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
ก็เมื่อกี้ผมไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือแค่แค่แซวเล่นเป็นมุกหยอกครับหยอกครับหยอกเฉยๆหยอกเฉยๆอัพทูกูนะครับอัพทูกูครับ
เออเออ เออเอา ปิดด้วย up to กู up to กูอ่ะ ไม่โชว์ up to กูเออ
อ๋ออัพทูกูครับอัพทูอัพทูกูนะครับเฮ้ยรอดแล้วกู